ในวันนี้เรามีภารกิจใหม่นั่นก็คือการทำอาชีพม้า ทำไมอยู่บนหัวมีคำว่าม้าแล้วเนี่ย ในเมื่อเรายังไม่ผ่านอาชีพม้าเลย วันนี้นะคะเป็นวันสุดท้ายวันอาทิตย์ของของการนำอาชีพม้าเข้ามาใหม่ ถ้าหากใครไม่ทันวันนี้เนี่ย ก็ต้องรอต่อไปนะคะ แต่แอดมินเขายังไม่ประกาศออกมาว่าอาชีพม้าเขาจะเอาเข้ามาทุกๆวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ หรือว่าเขาจะไม่เอาเข้ามาอีกเลย แต่ยังไงเราก็ต้องทำไว้ก่อนเนาะ โอเคปะ มนุษย์ทิ้งพวกเราไว้ข้างหลัง โอ้
แล้วฉันเป็นตัวอะไรเนี่ย
ลืม ลืมซื้ออาวุธ โอเค มีพลั่วอยู่ อาชีพม้านี่ไม่มีรถไฟใช่ไหม เราจะต้องเดินทางด้วยเท้าของเรา ทำไมวิ่งเป็นลื่นๆแบบนี้ โอเค let's go ไม่รู้ว่าจะผ่านไหม เดี๋ยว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 มีทองขายไหม
ไม่ม
อุ้ยมีทองขายด้วย
ี
อ่ะ พี่อันบอกว่าไม่มีนะคะ
เหรอ
เราก็จะเก็บทองแล้วก็พบเพลิง อ่ะ แล้วก็อันนี้นะคะ โอเค
แล้วเราจะได้อาชีพม้านี่คือยังไงเนี่ย
เราจะต้องเล่นจบเกม
ไม่ให้จบเกมไม่ได้อาชีพม้าใช่ไหม
ใช่
ก็ไม่ยากนี่รอเช้าแล้วไม่เห็นรางรถไฟรอเช้าก่อนเลย
นี่เหยียบรางรถไฟอยู่เนี่ย
เหยียบได้ไงเขาอยู่รางรถไฟเนี่ย
เจอหมู่บ้านแล้ว โอเคค่ะ เช้าแล้วก็ถึงหมู่บ้านที่หนึ่ง ซึ่งมีธนาคารอยู่สองแห่งตอนนี้ไม่รู้ว่าพี่อันเขาอยู่ไหน นั่นไงใช่ไหมไปบุกเลย นี่ไง
ซอมบี้เจ้าของธนาคารอยู่ไหนยังไง
เรียกมาก็มา
หนึ่งสามหกหนึ่งหกเก็บเลยไม่แบ่งพี่ข้าวหุงด้วย
อืม โอ้ พี่อันไม่แบ่งเราใช่ไหม เราก็ไม่แบ่งพี่อันด้วย มันค่อนข้างที่จะลำบากนะคะทุกคน เมื่อเราไม่มีรถไฟ เราจะฟาร์มอะไรเนี่ย มันจะต้องมีจำกัด วิมาปล้นตู้เซฟ
ของฉันนะไม่นะ
เก็บไม่ได้ โอเค
เต็มละ
ทองพวกนั้นเก็บไม่ได้นะคะ มีตู้เซฟเยอะแต่เราไม่สามารถขนทองกลับไปหมดได้ โอเคเดินทางต่อไป
ไปกันเถอะไปกันเถอะ
หนึ่งหมื่นเมตรแล้ว มาถึงหนึ่งหมื่นเมตรแล้วค่ะ เลือดของเราก็ อือหือ แทบจะหมด แล้วก็เลือดไม่เด้งด้วยนะ อาชีพม้าเนี่ย วิมืดแล้ว วิได้ยินเสียงอะไรสักอย่างหนึ่ง ไม่ออกไปนะ
อ่าม้าตัวโดนหมากัดตายแล้วอ่ะ
ไม่ ทำไมป้อมมันไม่ยิง โอ้โห
เรียบร้อยนอนตายแล้ว
ใครคิดว่าฟ้าไม่ผ่าม้า ดูจากนู่น โอเค เช้าแล้วค่ะ ไป ไปช่วยพี่อันกัน โอ้ น่าสงสาร เอาม้าไปเก
เร็วเข้าจะได้รีบไปกันต่อ
แล้วก็คือ หมาป่าของพี่อันเนี่ยไปกัดหมาของพี่ข้าวหุงแล้ว ใช่ไหม โอ้โห
เอาเดี๋ยวนะแล้วปืนเขาหายปืนน่ะ
ตีไม่ได้ ซื้อใหม่ ซื้อใหม่
โอ้กระสุนก็หายโอ้ต้องซื้อใหม่เลยโอ้เกม
ไม่แก้สักทีเรื่องนี้
วันนี้ลูก
โอเค let's go
Five minutes later.
เฮ้ย เจอยูนิคอร์นใช่ไหม
ใช่ม้าขี่ยูนิคอร์น
โอ้ อยากได้
ไม่ให้หรอก
โอเค ไปต่อกัน เอาละ เราเจอแลบในระยะทางที่ หนึ่งหมื่น กว่าเมตรค่ะ ซึ่งเกิดใกล้มาก โอเค พี่อันเขาประกอบแล้วนะคะ เราจะรอให้พวกซอมบี้มากัน
โอเคบอสไปแล้วเงินแดงมีโอ้เยอะมาก
แนะ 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 โอ้โห
ไปงั้นไปกันเถอะ
เดินทางมาสักพักนะคะทุกคนในระยะ สองหมื่น เมตร เราก็เจอบ้านฟาร์ม
กำลังไป
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ซอมบี้ นี่กลัวประหม่ามากเลยนะคะ เมื่อเราใช้อาชีพนี้ นี่ เอามันไม่เอามาให้เรา นี่
ก็ใส่เองสิเราก็เอามาใส่ม้าเราก็จบแล้วตัวจะถือมาอย่างนั้นทำไมอ๋อม้าเริ่มไม่เหลือแล้วโอเค
ใช่ใช่
งั้นขึ้นขี่ม้า
แล้วพี่
ม้าขี่ม้า
แล้วพี่อันก็เอายูนิคอร์นไปปัก แล้วก็ไปนั่งบนหลังม้า
โอเค งั้นก็ไปไปเลย
เยี่ยม เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ พวกเรามีแผนตอนนี้เราก็อยู่ระยะทางที่ สี่หมื่น เมตร ซึ่งแผนเราครั้งนี้นะคะ นั่นก็คือพี่อันเขาจะกินน้ำมันงู แล้วก็ให้เราขึ้นนั่งม้ายูนิคอร์นเฉยๆ แล้วก็มุ่งเข้าสู่ แปดหมื่น เมตรเลย โอเคปะ ไปกันเลย เงียนๆ พร้อม กินแล้วใช่ไหมน้ำมันงู โอ้โห โคตรเร็ว แต่ว่าเรายังไม่เจอหมู่บ้านเลยนะ หมู่บ้านเงินแดง อ่ะช้าช้า เอาละเราจะตัดภาพไปจนถึง แปดหมื่น เมตรเลย โอเค ตัดภาพ เอาละตอนนี้เราก็ถึง safe zone ที่ เจ็ดหมื่น เมตร ต่อไปจะถึง แปดหมื่น เมตร เราจะใช้มุกเดิมนะคะ โดยการให้พี่อันกินน้ำมันงู แต่ว่าเราจะเอารถอันนี้ออก แล้วให้พี่เขาหุงจะขี่หลังพี่อันไปเลย โอเค กระโดดออก <laughs> โอเคมะเพราะว่าพี่อันมีอานแล้ว นี่ ไปเลย เข้าสู่ แปดหมื่น เมตร เอาละและแล้วเราก็ถึง แปดหมื่น เมตรแล้วค่ะทุกคน มาเราจะต้องเคลียร์ไอ้พวกนี้ออกให้หมดก่อน แต่ว่าหัวพี่อันนี่โคตรบัง ว่า quest ม้าเนี่ย เมื่อเราผ่านอันนี้เราจะได้อาชีพม้านะ อาชีพนี้ก็ดีเหมือนกันนะ เพราะว่ามันไม่มีเสียงเพลง อุ๊ย พี่อันเขาไปฟาร์มเงินแดงแล้ว
ไอ้ไม่ได้ฟาร์ม ฟาร์มอะไร ไม่ได้ฟาร์มเลย
นึกว่าจะช่วยยิงหมาออกรบแล้วค่ะทุกคน
มายิงปืน
รอดไหมพี่อันรอดไหม
แข็งแกร่ง เราแข็งแกร่งอุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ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 ้ย ถอยก่อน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 
อะไร
บอสมายังบอสมายัง
ยังยัง
มันยิงเราคมยังวะ
ใส่เกราะใส่หมวกมานี่เหมือนจะไม่มีผลเลยใช่ไหมเนี่ย
โอเคนะบอสมาแล้ว
โอ้โห ม้าอย่าตายม้าอย่าตาย บอส วี เอส ม้า
บอส วี เอส ม้า บอส วี เอส ม้า ย่าเรียบร้อย ฮ่าฮ่าฮ่า มาผู้ฆ่าบอส
โอเคแล้วแล้วเราก็ผ่านนะคะ หวังว่าออกเกมไปเนี่ยเราจะได้อาชีพม้าเลย ผ่านแล
แล้วถ้าเราไม่ได้ล่ะ
้ววันสุดท้าย
ถ้าเราไม่ได้มาถ้าเราไม่ได้อะ
หรือว่ามันต้องให้ทำอะไรอีก
เหลือเวลาแค่สองนาทีเองอะอีกตั้งสองนาทีดิไม่ใช่สองนาทีเร็ว
ไปเราจะไป เก้าหมื่น เมตรกัน มาเดี๋ยวพาทำขึ้นไปขึ้นไป
เร็ว ยังได้เลยโอเค
ข้างบน
อืม
โอ้ไม่ได้
โดดฮึบ
เอ้ย
แล้วทำไมพี่หงตายอะ
ม้าตาย ทำไมม้าตุย มาชุบหน่อยเผื่อมันไม่ผ่าน
แล้วทำไมตุยอะ ไปไม่ได้อะเขาตกลงมาข้างล่าง รู้
สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ เย่ผ่าน มาเข้ามาแล้วค่ะ มาดูกัน หวังว่า เราจะได้นะ วันสุดท้ายแล้วด้วย
ได้
เย้ ได้ค่ะทุกคน ได้อาชีพม้าแล้ว ติดตั้งแล้วด้วย โอเคค่ะทุกคน ถ้าหากใครชอบคลิปนี้นะคะ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้กันด้วยนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย